กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำนะตอนนี้ นิวสิบแปด ของเรานะครับยังคงเกาะติดเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดในทุกช่วงข่าวนะครับรายการพิเศษของเราในช่วงนี้ระหว่างที่กำลังรอข้อมูลที่สำคัญจากทางผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปอยู่ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเราก็จะรีบตัดสัญญาณรายการสดให้ทราบทันทีนะครับแต่ว่าพอเข้าไปดูในแฟนเพจของไทยเนวี่ซิลนะครับมีการโพสต์ข้อความเมื่อคืนที่ผ่านมาครับช่วงเวลาสักประมาณตีสาม
ค่ะ
ทางเพจไทยเนวี่ซิลเนี่ยมีการโพสต์ข้อความนะครับโดยระบุว่าเครื่องสูบน้ำสามารถใช้งานได้แต่กำลังไม่เพียงพอทำให้น้ำลดได้นะครับต่อมาเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับในเพจนี้ก็มีการรายงานเพิ่มเติมว่าฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องน้ำท่วมมาถึงห้องโถงสามเจ้าหน้าที่ต้องย้ายที่ตั้งจากโถงสามมายังโถงสองโดยระดับน้ำสูงขึ้นประมาณหกนิ้วต่อเซนติเมตรเพราะฉะนั้นนี่เป็นอุปสรรคสำคัญของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะหน่วยซีลที่เข้าไปนะครับก็คือเรื่องของระดับน้ำนั่นเองที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับอันนี้ขออภัย เป็นระดับน้ำสูงขึ้นประมาณหกนิ้วต่อชั่วโมงนะครับนี่คือข้อมูลนะฮะขออภัยขอแก้ไขนะครับหกนิ้วต่อชั่วโมงที่เพิ่มสูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคสำคัญเลยสำหรับหน่วยงานที่เข้าไปดูแลเรื่องนี้แล้วพอทางด้านของหน่วยซีลมีการโพสต์ข้อความแบบนี้มานะฮะล่าสุดเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ย มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมบอกว่า สิบสี่ ชั่วโมงที่อยู่ในถ้ำเพิ่งจะได้ออกมาอัปเดตข้อมูลให้ผู้ที่รอคอยอยู่ด้านนอกทุกหน่วยงานกำลังเร่งหาทางดึงน้ำออกจากถ้ำให้ได้เร็วที่สุดเพื่อแข่งกับน้ำที่ไหลเข้าถ้ำมาอย่างรวดเร็วและมากขึ้นในทุกๆชั่วโมงนะครับนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่แข่งขันกับเวลาพอทางหน่วยซีลมีการโพสต์ข้อมูลนะครับในแฟนเพจของไทยเนวี่ซีลมีการโพสต์ข้อมูลเรื่องของเครื่องสูบน้ำแบบนี้ล่าสุดทางนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยคุณธเนศวีระศิรินะครับมีการเปิดเผยบอกว่าระบบสูบน้ำในถ้ำขณะนี้ใช้ submerse เป็นเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กสูบน้ำออกเป็นช่วงๆแล้วก็กำลังทำการติดตั้งระบบเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพิ่มหากติดตั้งแล้วเสร็จเครื่องจะสามารถสูบน้ำออกได้ สองหมื่น ลิตรด้วยกันนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมานะครับจากพื้นที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ก็มีรายงานนะคะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็เรียกว่าเป็นฮีโร่เลยตอนนี้ก็คือหน่วยซิลนั่นเองค่ะ
ครับ
หลายคนคงอยากรู้จักแล้วว่าเขาทำงานอย่างไร แล้วก็ประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ วันนี้พาไปความรู้จักกับหน่วยซิลค่ะ หน่วยซิลนะคะจะเรียกว่าหน่วยรบพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือว่ากองกำลังพิเศษ เป็นทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีโดยกองทัพค่ะ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นนะคะก็สามารถปฏิบัติภารกิจพิเศษได้ อย่างเช่นการลาดตระเวนพิเศษ สงครามนอกแบบและการต่อต้านการก่อการร้าย โดยหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิลเป็นหน่วยหนึ่งนะคะในหน่วยปฏิบัติการสงครามพิเศษทางเรือทางกองทัพเรือไทย ซึ่งก็นับเป็นหน่วยที่ได้รับการฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพ โดยการฝึกในหลักสูตรนักนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน นับเป็นการฝึกหลักสูตรทางทหารที่มีระยะเวลายาวนานที่สุดของไทย โดยแบ่งออกเป็น ห้า ช่วงด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง คือเริ่มตั้งแต่การแนะนำการฝึกเบื้องต้น การฝึกการออกกำลังกาย และการฝ่าอุปสรรคต่างๆ โดยจะใช้เวลาฝึกประมาณ สาม สัปดาห์ ส่วนขั้นที่สอง เป็นการฝึกจริง ซึ่งจะใช้เวลาฝึกประมาณ หก สัปดาห์ ขั้นที่สาม เป็นการฝึกแบบเข้มข้น หรือที่เรียกกันว่าสัปดาห์นรก ก็จะใช้การฝึกเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โดยไม่มีการหยุดพัก และ สี่ นะคะ เป็นการฝึกสอนยุทธวิธีต่างๆ และ ห้า คือการฝึกยุทธวิธีในสภาพจริง ซึ่งก็ใช้เวลาฝึกประมาณ สอง เดือนค่ะ และเมื่อสำเร็จหลักสูตรแล้วนะคะ จะได้ประดับตราความสามารถ ซึ่งออกแบบโดยพลเรือโทพันรักแก้ว โดยส่วนประกอบของตราก็มีความหมายดังนี้ค่ะ โดยปลาฉลามนะคะ สีขาวหรือสีน้ำเงิน หมายถึงเจ้าแห่งท้องทะเลที่ดุร้ายน่าเกรงขามสง่างามและแข็งแกร่ง คลื่นนะคะ หมายถึงความน่ากลัวของทะเลที่มีเกลียวคลื่นตลอดเวลา หรือว่าอุปสรรคของคลื่นหัวแตก แต่ฉลามก็ไม่ได้หวั่นเกรง สัญลักษณ์ของสมอเรือนะคะ ก็หมายถึงทหารเรือ ในอดีตหลักสูตรจะได้รับเฉพาะทหารเรือเท่านั้น แต่ว่าในปัจจุบันทางหน่วยได้รับคือทหารบกทหารอากาศ และก็ตำรวจก็สามารถรับเครื่องหมายนี้ได้ด้วย และอีกหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือธงชาติค่ะ ซึ่งก็หมายถึงการยอมพลีชีพเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพนะครับเป็นภาพแห่งความประทับใจที่เราคนไทยที่กำลังส่งแรงใจไปถึงถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเห็นภาพนี้แล้วน้ำตาคลอไปตามๆกันนะครับนี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ทหารที่เข้าไปให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงแห่งนี้นอนกลางดินกินการทรายนะครับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยยังคงปฏิบัติหน้าที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้สูญหายต่อไปนะครับโดยไม่ระย่นระย่อท้อนะครับแล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยนแผนการทำงานใหม่ก็คือให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่วยซีลที่เข้าไปในถ้ำแห่งนี้ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยการผลัดเปลี่ยนกำลังกันก็คือนอนกินอยู่ภายในถ้ำเลยนะครับ
อืม ค่ะ คือมีการขนเสบียงเข้าไปตุนไว้แล้วแหละอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีการปฏิบัติการวางแผนกันในนั้นนะคะ
อืม
เพื่อที่จะได้ถ้าเกิดน้ำลดเนี่ยจะได้มีการปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยภาพรวมที่เราได้เห็นจากการที่ทางรองแม่ทัพภาคที่สามท่านพลตรีฉลองชัยชัยคำนะครับเดินทางไปยังพื้นที่แล้วก็มีทางท่านของผบทบ.
พลเอกเฉลิมชัยศรีธิศาสตร์ก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
มีการสั่งการหลักๆของวันนี้ก็คือเรื่องราวของการสูบน้ำพร่องน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยซีลแล้วก็นักประดาน้ำนะครับที่เข้าไปในพื้นที่ณขณะนี้ในการติดตามช่วยเหลือผู้สูญหายนะครับการพร่องน้ำตอนนี้กำลังทำอย่างเต็มที่คุณเบญจลักษณ์รายงานมาแล้วว่าแปดเครื่องเดินเครื่องเต็มกำลังถึงแม้ว่าจะมีเครื่องสแปร์อยู่หลายเครื่องก็ตามแต่ณตอนนี้คือได้เท่านี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แปดเครื่องนะฮะณตอนนี้เพราะกำลังไฟได้เท่านี้ด้วยความเหมาะสมรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในถ้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลักๆคือการพร่องน้ำออกจากถ้ำก็ด้วยการสูบน้ำหนึ่งส่วนแล้วก็ปิดทางเดินน้ำที่จะไหลมาจากผาหมีด้วยแล้วก็ดอยตุงนะครับณตอนนี้กำลังพยายามที่จะประสานงานกันทุกทางเลยแล้วก็มีหน่วยงานที่กำลังเดินสำรวจตรวจสอบปล่องต่างๆตามคำบอกเล่านะครับของชาวบ้านในละแวกนี้ว่าอาจจะมีปล่องไหนเพิ่มเติมไหมที่สามารถที่จะหย่อนตัวลงไปได้ไปเชื่อมหากับจุดที่คาดการณ์กันว่าเด็กๆเนี่ยทั้งสิบสามชีวิตน่าจะอยู่ตรงนั้นก็คือพัทยาบีชนั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นโถงสูงนะฮะถ้าอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะรอดชีวิตก็มีสูง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงพอเจอปล่องที่คนไม่สามารถที่จะหย่อนตัวลงไปได้ก็จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธีด้วยการใช้แท่งเรืองแสงในการหย่อนลงไปนะครับเพื่อเหมือนกับเป็นการบอกทางไปในตัวแล้วก็เป็นการบอกว่าความช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่กำลังจะมาถึงแล้วนะครับนี่คือแนวทางการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ณขณะนี้
อืม ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ หลังจากที่เมื่อวานนี้กสทช.นะครับมีการขอความร่วมมือไปยังสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์สดนะครับที่บริเวณจุดที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่โดยคุณก่อกิจด่านชัยวิจิตรนะครับรองเลขาธิการกสทช.ออกมาชี้แจงกรณีของการที่มีกระแสข่าวว่า สำนักงานกสทช.สั่งห้ามไม่ให้สื่อทุกสำนักทำการไลฟ์สดที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย รองเลขากสทช.ยืนยันนะครับว่า ไม่ได้มีการห้ามสื่อในการไลฟ์สด ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ได้ส่งรถขยายสัญญาณไปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมช่วยเหลือแล้วแต่การทำงานของช่องดาวเทียมมีความกว้างไม่เท่ากับไฟเบอร์นะครับความสามารถจึงมีไม่เพียงพอในการส่งสัญญาณขณะเดียวกันหากส่งรถขยายสัญญาณไปอีกก็อาจจะส่งผลต่อการช่วยเหลือด้วยเนื่องจากรถมีขนาดใหญ่ต้องใช้พื้นที่และเจ้าหน้าที่หลายคนพร้อมกับแนะนำด้วยนะครับว่าหากสื่อทุกสำนักช่วยกันแชร์ข้อมูลที่เป็นไฟล์ภาพหรือวิดีโอก็จะทำให้กระทบต่อการส่งสัญญาณน้อยกว่าการไลฟ์สดนะครับเอาไปฟังเสียงของรองเลขากสทช.หน่อยครับ
หากทุกคนไป live stream หมด ผมเปรียบเทียบว่า โทรแต่ละครั้งก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ เอส เอ็ม เอส เท่ากับจักรยานโทรแต่ละครั้งก็เท่ากับมอเตอร์ไซค์ส่งรูปทีก็รถเก๋ง live stream ทีคือรถ truck สิบล้อไปวิ่ง และถ้าทุกคนใช้พร้อมกันหมด ความพยายามในการขยายช่องสัญญาณ เพิ่มความสามารถของระบบเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่ได้เหมือนที่สำนักงานกสทช.นะครับมันเพิ่มได้เรื่อยๆที่นี่ในเมือง แต่ตรงนู้นเนี่ยเหตุจำเป็นและความจำกัดของพื้นที่ ผมจะให้ไปเพิ่มรถ รถคันหนึ่งก็เจ้าหน้าที่สามคน สั่งไปเพิ่มอีกห้าค่ายค่ายละอีกสามก็อีกสิบห้าคน ที่จอดรถอีกแล้วครับ ข่าวออกมาก็ถนนรถก็ติด ห้องน้ำห้องท่าขยะ ทุกอย่างติดไปหมดเลยแต่เราลองหมุนกลับมาว่าถ้ามันบริหารจัดการได้ตรงที่ว่าเอ๊ะแชร์ไฟล์ได้ไหมสลับเวลาเหลื่อมๆกันได้ไหมเพื่อให้แน่ใจว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มถนน แต่เราบริหารจัดการได้ว่าที่ถนนข้อมูลมีเท่านี้สลับกัน สลับกันใช้
เนี่ยไม่ได้ห้ามแต่ขอความร่วมมือ
ค่ะ อืม
คือจัดสรรเวลากันหน่อยนะฮะจัดสรรเวลาในการผลัดกันไลฟ์อย่าไลฟ์พร้อมๆกัน
ค่ะ
สัญญาณมันจะดึงกันนะฮะนี่คือความเป็นห่วงจากทางกสทช.นะครับก็ออกมาแถลงชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
และล่าสุดนะคะหลังจากที่ท่านผบ.ทบ.ได้มีการลงพื้นที่ไปที่บริเวณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วก็ได้ออกมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้ร่วมค้นหาคือมีกำลังเพียงพอแล้วก็ตอนนี้ก็ให้รอคำชี้แจงจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายถึงแผนปฏิบัติการแล้วก็การดำเนินการต่อไปด้วยค่ะแต่ว่าณขณะนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่ที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นที่หลายฝ่ายเฝ้าระวังเพราะว่าถ้ำต่างๆทั่วประเทศไทยถือว่าเป็น
ครับ
Unseen Thailand แล้วก็เหล่านักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยต่างเข้าไปอยากเดินสำรวจแล้วก็ไปพิสูจน์ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะคะทางปภ.ของจังหวัดพังงาค่ะเขาก็ได้มีออกมาตรการเข้มงวดแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะโดยนายสายันกิจมโนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาบอกถึงการดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมถ้ำพุงช้างนะคะที่อยู่อำเภอเมืองพังงาจังหวัดพังงาซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ครับ อืม
Unseen Thailand เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยกรณีที่นักฟุตบอลเยาวชนและครูผู้ฝึกสอนทั้ง สิบสาม ชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะโดยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายบอกด้วยค่ะว่าในส่วนของจังหวัดพังงานั่นเองนะคะก็จะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักสลับกับเบาค่ะจึงได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้าไปชมความงามภายในถ้ำจะต้องมีการตรวจเช็คข้อมูลน้ำฝนสะสมและสีของน้ำฝนในช่วงที่ฝนตกหนักก่อนที่จะมีการนำนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำทุกครั้งด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการกำชับให้กับนักท่องเที่ยวว่าถึงช่วงเวลาในการเดินถ้ำที่เหมาะสมแล้วหรือยังพร้อมทั้งจัดอุปกรณ์ทั้งไฟฉายนำทางและที่สำคัญค่ะหากมีฝนตกหนักจะต้องมีการประกาศไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำอย่างเด็ดขาดเพราะว่าต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเนื่องจากว่าน้ำนะคะจะไหลเข้ามาท่วมภายในถ้ำจนอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับนักท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับการที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์เองก็มีการพูดถึงแผนป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเหมือนกับกรณีนี้ที่เคยเกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับโดยคุณวีรศักดิ์บอกว่ามีการสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในทุกพื้นที่ของประเทศไทยร่วมมือกับหน่วยงานในท้องถิ่นช่วยกันสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นการผจญภัยและพูดถึงว่าอะไรคือความเสี่ยงที่จะต้องดูแลอย่างเข้มงวดรวมถึงการทำข้อมูลว่าปัจจุบันยังขาดตกบกพร่องสิ่งใดหรือไม่นอกจากนั้นยังต้องสื่อสารกับท้องถิ่นและฝ่ายป้องกันภัยพลเรือนเพื่อทำแผนป้องกันและมีการซักซ้อมเป็นช่วงๆเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับ
บางที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่ผจญภัยนิดๆในบางฤดูกาลแต่พอเป็นฤดูอีกฤดูหนึ่งก็อาจจะกลายเป็น พื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เมื่อผู้ทำแผนเหล่านี้มีความเข้าใจ มากขึ้นนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามาใช้ในทางการตลาดต่อไปด้วยเวลาเราโปรโมทส่งเสริมที่ไหนเราก็จะได้มีหมายเหตุเอาไว้ให้รู้ว่า ในช่วงไหนควรทำอะไร
เพราะฉะนั้นย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าท่านผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าของการช่วย สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำอยู่ได้ทุกช่วงข่าวของ นิวสิบแปด ของเรารวมถึงเดี๋ยวจะมีรายการพิเศษอีกหนึ่งช่วงก็คือ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทียังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะช่วงนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ